เติมรักปรุงใจ อี พี หกสิบห้า ทั้งสองยังคงหยอกล้อและพูดคุยกันตลอดเส้นทาง สิ่งที่ทำให้รินสิริรับรู้ก็คือ คุณเชฟเป็นคนที่ขับรถเก่งมากเพราะเขาใช้แค่มือข้างเดียวจับบังคับพวงมาลัย เพราะมืออีกข้างก็โอบกอดร่างของเธออยู่ เหมือนเราเป็นแฟนกันเลยเนื้อขนาดยังไม่ขอเป็นแฟนยังสวีทมาก ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเธอคงต้องไปนั่งคร่อมอยู่บนตัวเขาแทน บ้า บ้าบ้าบ้าแค่คิดก็ไม่ไหวแล้ว งือ แล้วดูนั่นสิกล้ามแขนรูปสวยที่กำลังทำให้ใจของเธอสั่นระรัวในทุกครั้งที่เขาจับกุมพวงมาลัยรถเอาไว้แน่น เมื่อมาถึงน้ำผึ้งก็ให้คนตัวเล็กเข้าไปนั่งรอเขาในบ้าน เพราะเขาจะต้องยกกล่องโฟมใบใหญ่ด้านหลังรถเข้าไปด้านใน แต่อีกฝ่ายก็ดูจะดื้อดึงอยากจะช่วยเขา ทำให้เราต้องช่วยกันนำกล่องโฟมไปไว้ในครัว แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะคนตัวเล็กยังคงเป็นเจ้าตัวยุ่งของเขาอยู่เหมือนเดิม เพราะกว่าจะแบกลังมาที่ครัวอีกฝ่ายก็บ่นว่าหนักและขอวางลังไว้ก่อนเพื่อพัก จนสุดท้ายก็ต้องเป็นเขาที่ใช้มือทั้งสองข้างยกเจ้าลังสีขาวไปวางบนเคาน์เตอร์ครัว คุณเชฟเอาอะไรมาคะทำไมมันหนักจัง นอกจากจะไม่ช่วยก็ยังเดินตามหลังมาบ่นเขาอีก คุณเชฟคะคุณเชฟ ไม่ให้เขาได้พักหายใจอีกฝ่ายก็เข้ามารวบเอวของเขาจากด้านหลัง คุณเชฟงอนที่รินให้ยกคนเดียวเหรอคะ ทำไมคุณเชฟไม่พูดกับริน ศีรษะคนตัวเล็กเอนซบลงมาบนแผ่นหลังของเขา แหน่ใจเต้นแรงด้วยหรือว่าเขินอยู่ เหนื่อยพลังก็หนักเดินเข้ามาก็ไกลเลือดมันสูบฉีดใจก็เลยเต้นแรง หมดกันความโรแมนติกเฮ้อ แอปว่าใจเต้นแรงเพราะอยู่ใกล้รินก็ได้นะหรือไม่คุณเชฟก็ควรพูดว่าเพราะอยู่ใกล้คุณใจฉันเลยเต้นแรงอะไรแบบนี้ คนที่กำลังเซ็งที่สุดผละร่างออกจากตัวของเขา แต่เขาก็พลิกตัวกลับมาและดึงเธอเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของเขา เราใกล้กันจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของสองเรา ใจของเธอหยุดชะงักเหมือนมีใครมากดหยุดมันไว้ แต่เพียงครู่เดียวก็เร่งจังหวะเต้นแรงและรัวขึ้นทั้งที่เธอไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย ใช่ ใจเธอมันแพ้เขา ตั้งแต่รู้ว่าโลกนี้มีคุณใจของผึ้งก็เรียกหาแต่คุณ สายตาคมจดจ้องเข้ามาที่ดวงตาเรียวเล็กในทุกคำที่พูดออกมา เข้ามาอยู่ในโลกของผึ้งนะคะให้โลกใบนี้มีแค่เรา คะ ประโยคของเขาแฝงไปด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้เธอไปไม่เป็น ใบหน้าเห่อร้อนขึ้นมามากกว่าทุกครั้งที่ได้ยินทุกคำพูดจากเขา ลมหายใจติดขัดจนรู้สึกอึดอัดไปหมด นี่เขาขอเธอเป็นแฟนหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า ไม่ มันไม่มีคำว่าแฟนซะหน่อย เราก็อยู่ในโลกเดียวกันไงคะหรือคุณเชฟเป็นต่างดาว เอาละเจ้าตัวยุ่งไม่เข้าใจ ถ้าเป็นต่างดาวแต่ขอไม่ต่างใจได้ไหมคะ โอบกอดถูกกระชับจนแน่นขึ้นก่อนที่ร่างของคนตัวเล็กจะถูกยกขึ้นมานั่งอยู่บนเคาน์เตอร์ครัว ลองมาใช้ใจเดียวกันดูไหมคะ มือเรียวที่เคยรวบรัดอยู่ที่เอวคนตัวเล็กผละออกข้างหนึ่งก่อนจะยกขึ้นมาชี้ไปที่อกข้างซ้ายของอีกฝ่าย พึ่งส่งหัวใจให้แล้วดูแลมันด้วยนะคะ ต่างดาวเขาถ่ายเทหัวใจกันทางปลายนิ้วเหรอหรือว่าเป็นหนังเรื่องไหน เอ๊ะคุณเชฟเป็นอีทีหรือเปล่าไม่เห็นจะเข้าใจคุณเชฟเลย แต่ว่าคำหวานที่ดูงงๆแถมไม่เข้าใจมากๆก็เขินดีเหมือนกันนะเนี่ย คุณเชฟขอรินเป็นแฟนอยู่หรือเปล่าเนี่ยอย่าพูดให้ซับซ้อนสิคะรินไม่เข้าใจ เธอไม่ได้โง่นะแต่เธอแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องพูดอะไรที่มันซับซ้อน เธอไม่กล้าที่จะคิดไปเองว่าเขาขอเธอเป็นแฟน เนี่ยแค่พูดว่าเป็นแฟนกันนรินก็ตอบตกลงแล้วค่ะ เขาส่งยิ้มกลับมาเป็นยิ้มที่เธอไม่ชอบเลยสักนิดรอยยิ้มแสนอบอุ่นที่แทบจะปลดเสื้อผ้าของเธอออกจากตัวได้ในทันที แต่เพียงไม่นานเขาก็ผละจูบออกไปและนั่นก็ทำให้เธอต้องยกมือที่ขยำคอเสื้อของเขาอยู่ออกตาม พึ่งเปลี่ยนใจแล้วค่ะคุณรินไม่ต้องมาอยู่ในโลกใบเดียวกับพึ่งแล้ว ประโยคแรกหลังจากเราจูบกันทำไมมันดูไม่อ่อนโยนหรือว่า หรือว่าเขาไม่ชอบจูบกับเธอแล้ว คุณ แค่คำเดียวเท่านั้นที่ได้หลุดรอดออกมาเพราะหลังจากนั้นมันก็ถูกกลืนเข้าไปในลำคอทันทีเพราะเขากดจูบลงมาอีกครั้ง เป็นโลกของพึ่งนะคะเป็นทุกอย่างของพึ่งได้หรือเปล่า พูดจบเขาก็กดจูบลงมาอีกครั้งก่อนจะผละจูบและเคลื่อนไปกระซิบแผ่วเบาให้มีเพียงเธอที่ได้ยิน ถ้าคิดแล้วไม่เข้าใจลองฟังเสียงหัวใจของพึ่งนะ เขายกร่างของเธอลงมาจากเคาน์เตอร์ครัวและโอบกอดร่างของเธอไว้แน่นจนศีรษะของเธอแนบชิดอยู่ที่หน้าอกของเขา ได้ยินไหมคะว่ามีแค่คุณ เสียงจังหวะการเต้นของหัวใจของเขาเป็นสิ่งที่คนฟังอย่างเธอหายใจไม่ทั่วท้อง เธอรู้ว่าทุกอย่างที่เขาสื่อออกมาหมายถึงอะไร เธอเข้าใจแล้วว่าเขาเลือกที่จะไม่ใช้คำว่าเป็นแฟนกันนะกับเธอแต่เธอแค่ไม่กล้าคิดไปเองเพราะไม่ว่าอะไรที่เธอคิดชอบไม่เป็นอย่างที่หวังเสมอ ก็ตั้งแต่ที่รู้จักกับเขาเธอคิดไปเองประมาณแปดล้านเรื่องและก็ไม่ใช่เรื่องจริงสักเรื่อง คุณเชฟคะเดี๋ยวรินมานะคะ แม้จะไม่อยากออกจากอ้อมกอดเขาแต่เธอจะรอช้าไม่ได้เธอต้องการคนที่จะช่วยชี้แนะเธอต้องการกำลังเสริม เธอไม่รอช้าที่จะเล่ารายละเอียดให้เพื่อนของเธอฟังเธอได้หยิบยกคำพูดของคุณเชฟทุกคำบอกผ่านสายไป โอ้โหอีหมวยงั้นเราเลิกคบกันสักพักได้ไหมฉันอยากได้คุณเชฟ เจนี่พูดขึ้นมาแต่ก็โดนเส้นด้ายตอบกลับไปว่าคร่อมอยู่บนตัวของเธอยังจะกล้าแรดใส่คนอื่นอีก แกห้ามอยากได้คุณเชฟของฉันนะ รินสิริโวยลั่นและถอนหายใจใส่คนในโทรศัพท์ สรุปว่าเขาขอฉันเป็นแฟนปะวะ แกรู้ไหมว่าที่ตอนนี้ฉันอยู่บนเตียงกับเส้นด้ายเป็นเพราะมันพูดแค่ดีกันนะ นี่ถ้าคุณเชฟของแกมาพูดใส่ฉันว่าเข้ามาอยู่ในโลกของพึ่งนะคะให้โลกใบนี้มีแค่เราอะไรนั่น ฉันไม่อยู่แค่ในโลกเดียวกับเขาหรอกฉันจะไปอยู่บนเตียงกับเขาแล้วขย่มให้พัง เจนพอก่อนเดี๋ยวรินมันขย่มพังจริงๆมันยิ่งโง่ๆอยู่ด้วย เส้นได้รีบขัดทันทีแต่ก็ไม่วายจะพูดใส่อีกฝ่ายว่ารินมันไม่ใช่เธอที่มาขย่มจนเตียงจะพังแล้ว พวกแกอย่าเพิ่งได้กันได้ไหมหยุดก่อนมาตอบเพื่อนก่อนนะว่าจะให้ทำยังไง โอ้ยอีกหมวยงั้นเอาแบบนี้แกทำตามที่เจนบอกนั่นแหละ พรีเมียมขนาดนี้ถ้าไม่รีบยัดตัวเองให้เขากูไปถ่ายรายการมึงกูเคลมคุณเชฟมึงแน่ สิ้นสุดคำพูดของเจนี่ก็กลายเป็นเสียงอื่นที่สอดแทรกเข้ามานั่นก็ทำให้รินสิริต้องรีบเอาหูออกห่างจากโทรศัพท์ก่อนจะรีบวางสาย เธอเลิกคิ้วขึ้นมาอย่างไม่เข้าใจ นี่เพื่อนของเธอได้กันเองแล้วมันขอเป็นแฟนกันก่อนไหมนะ แต่คงไม่เพราะเจนี่ก็บอกเองว่าฉันพูดแค่ดีกันนะ อะไรอะแค่สามคำสั้นๆก็ขึ้นเตียงกันแล้วเหรอทำไมแรดขนาดนี้แล้วเธอจะทำยังไงดี นี่คิดถูกหรือคิดผิดที่โทรไปปรึกษาแล้วได้คำปรึกษาที่สรุปโดยย่อเพียงแค่ขย่มให้ฟัง ออกมาคุยกับใครคะ มือเรียวเข้ามาผสานกันที่เอวบางพร้อมกับใบหน้าของเขาที่เกยอยู่ที่ไหล่ของเธอ พึ่งขี้ห่วงนะบ้าเหรอคุณเชฟรินคุยกับเพื่อนค่ะ ไม่รู้แหละก็โลกของพึ่งมีแค่คุณคนเดียวพึ่งเลยต้องห่วงเป็นพิเศษ เขายังคงโอบกอดเธอไว้แน่นและไม่ยอมให้เธอหันไปหาเขา อยากกอดคุณขออยู่ใกล้ๆหัวใจของคุณนานกว่านี้ได้ไหมคะ